ทำไมอายุยิ่งมากขึ้น กลับไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมฮะ ยิ่งโตยิ่งรู้สึกหลงทาง ยิ่งมีทางเลือกมากขึ้น แต่กลับไม่รู้จะเลือกอะไรเลย เหมือนชีวิตกำลังเดินนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากำลังเดินไปไหน ผมเคยเป็นแบบนี้ครับ จนได้เจอแนวคิดหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลยฮะ มันคือ สามคำถามง่ายๆ ที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถามตัวเองในทุกๆเช้าครับ หนึ่ง อะไรคือสิ่งที่ผมทำแล้วใจมันเต้น สอง อะไรคือสิ่งที่คนอื่นได้ประโยชน์เมื่อผมทำมัน สาม อะไรคือสิ่งที่ผมอยากทำแม้ไม่มีใครเห็น เมื่อเรากล้าตอบ สามคำถามนี้ตรงๆจากใจ เราจะเริ่มเห็นทิศของชีวิตชัดขึ้น ไม่ใช่แค่ทำเพราะคนอื่นทำ ไม่ใช่แค่เลือกเพราะมันง่าย แต่เพราะมันใช่ และในทุกๆเช้า ผมจะหยุดเพื่อถามมันซ้ำ เพราะชีวิตมันเปลี่ยนเสมอครับ แต่หัวใจจะนำทางได้เสมอเช่นกัน และถ้าเรากล้าฟังมัน เราทำได้แน่นอน คำถามแบบนี้คือจุดเริ่มต้นของหนังสือ The Life Intelligence ที่ผมเขียนขึ้น เพื่อให้ทุกคนรู้ทิศก่อนจะเร่งทาง เพราะชีวิตที่เร็วแต่ไร้ทิศเท่ากับเสี่ยงหลงทางไปทั้งชีวิตนั่นเองครับ กดที่ตะกร้าแล้วเรามาเริ่มฟังเสียงของตัวเองไปด้วยกันครับ ไปลุยกัน